ว้าว เรากำลังจะเข้าคฤหาสน์เรากันนะครับ สวยวิ่งไปเลย สวัสดีค่ะ แม่ขวัญนะคะ คนนี้คืออะไรครับ
เธอครับ
น้องดีเซอร์
กับพี่ครับ
แล้วก็พี่กาแฟวันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน misstar cafe by davika โดยเป็นเจ้าของร้านคือคุณใหม่ดาวิกานะคะ ร้านนี้เป็นสไตล์อังกฤษ <laughs> ดูดิ เหมือนไอ้นี่เลยอะ เหมือนแบบเป็นบ้านที่ต่างประเทศ แต่ว่าเราอยู่ที่สุขาภิบาล 5 ค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ที่สุขาภิบาล 5 แยก 40 นะคะ เส้นตัดใหม่เส้นข้างหลังสุขาภิบาล 5 นะคะ ก็มาไม่ยากค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ GPS พาเราหลงเหมือนกัน เพราะว่าเราเข้าอีกซอยหนึ่งแต่ที่จอดรถกว้างขวางนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเห็นเขาว่าสวยบรรยากาศดี เราจอดรถที่ลานจอดรถนะ แล้วเดี๋ยวเดินเข้าไปค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูร้านข้างในกันเลย ไปเร็ว
ต้นไม้
ว้าว เรากำลังจะเข้าคฤหาสน์เรากันนะครับ
โอ้โหเราสูงมาก
สวยวิ่งไปเลย พามาคฤหาสน์บ้านเราเยี่ยนี่บ้านเราใช่ไหมน้องดิเซอร์
ไม่ใช่
โอ้เขาตกแต่งเป็นสไตล์เหมือน English Garden นะคะสวนสวยในเมืองอังกฤษดูแนวแบบว่าสะอาดเรียบร้อยสวยหรู
ต้นสูงแหลมมากเลยนะดู
พื้นที่สำหรับจัดงานนะคะ เขารับจัดเลี้ยงด้วยนะ
เดียว
ก็จะมีโซนส่วนตัวเป็นพื้นที่สำหรับจัดงานค่ะ
ไปไม่ได้
อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบว่าแต่งงานแนวคริสต์เนาะดูดิเหมือนเลย เหมือนแต่งงานในสวน
ถ้าเราอยากไปให้ได้ เราเบิดเข้าไปได้
ไม่ได้ก็ไม่ให้เข้าลูก
ไม่ให้เข้า
เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันนะคะ
แล้วเข้าไปดูด้านในกัน
สวยอะ <laughs>
ข้างในกัน
สวยจัง แต่ด้านในรู้สึกจะพื้นที่เล็กๆ นี่มีมุมการ์เด้นนะคะ แต่น่าจะเหมาะกับช่วงเย็น ตอนนี้บ่ายโมง ออกแนวร้อน
นี่มีต้นกระบองเพชรด้วยอ่ะ
ใช่ ต้นกระบองเพชร นี่มีกระบองเพชรสวยด้วย แนวแบบว่าคาเฟ่ในสวนนะคะ การ์เด้นน่ารักเลย น่ารักมาก สวนร่มรื่น ไป ที่นี่นะคะก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มขนมนะคะ หลากหลายเลยนี่เมนู น่ารักนะ เหมือนหนังสือแคตตาล็อก นี่ส่วนมากก็จะเป็นแนวอาหารฝรั่งนะ สปาเกตตี้ สตู พวกหมูซอสนะคะก็เยอะเหมือนกันนะมีไข่พะโล้ด้วย <laughs> นี่แล้วก็นี่ค่ะไอศครีม วันนี้เดี๋ยวเราจะสั่งเป็นตัววาฟเฟิลนะ เขาว่าวาฟเฟิลอร่อย โอเค นี่นะคะ อุ้ยเค้กอันนี้ก็น่ากิน โอเค เมนูเครื่องดื่มและเค้กเยอะมากเลยค่ะ ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะกินอะไร มีเค้กที่หน้าตู้อีกนะ โอเค ร้านนี้นะคะ ก็คือเน้นเป็นสวนค่ะ เน้นเป็นสวนแล้วก็ด้านในเนี่ยก็คือโซนที่สั่งเครื่องดื่มอาหารร้านกาแฟนะคะ ก็จะเล็กๆค่ะ เป็นห้องแอร์เล็กๆไม่ใหญ่มาก มีประมาณ 10 โต๊ะได้ แต่ว่าโต๊ะหนึ่งก็จะประมาณ 2 ที่ 3 ที่จะไม่ใช่โต๊ะใหญ่นะคะ เน้นเป็นแนวการ์เด้นนะคะ ก็จะเป็นนั่งชิลๆริมสวนสวยค่ะ แต่ว่าเหมาะกับช่วงเย็นๆนะ วันนี้เรามาช่วงบ่ายเราก็เลยขอนั่งในห้องแอร์นะคะ แล้วก็เราสั่งไปแล้วเป็น Red Velvet นะคะ เป็น Waffle Red Velvet แล้วก็มีไอศครีมด้วย แต่ที่นี่จะเน้นเป็นเค้กแล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็อาหารก็จะเป็นแนวสไตล์เหมือนอิตาเลียนซะมากกว่านะคะ จะเป็นพวกสปาเกตตี้ เป็นข้าวสตงสตูอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันนะ มาแล้วครับ ไอศครีมของเรา เราสั่ง Red Velvet Waffle นะคะ กับไอศครีมวานิลานะ หน้าตาน่าทานมาก แล้วก็นี่ค่ะ ช็อกโกแลตมิ้นท์ แล้วก็คาปูชิโน่เย็นนะคะ ไฮไลท์คือตัวนี้ วาฟเฟิลหอมมากเลยค่ะ สีสวยด้วยหอมด้วย แต่เด็กๆอยากกิน ช้อนไม้น่ารักเลย ไอ้ยเอาติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน ทุกคนถือขึ้นมา พร้อมไหมครับ เริ่มเลย น้องเซอร์ น้องเซอร์ แม่ทำให้
ร้อนร้อนอ่ะอุ่นๆอ่ะ
ร้อนๆอุ่นๆ นุ่มๆ เอาต้องเอานี้จิ้มครับ เห็นน้องเซอร์ปะไม่เห็นอ่ะพี่ฟี่ชิม ชิม น้องเซอร์เห็นน้องเซอร์ให้น้องเซอร์ชิมหน่อยน้องเซอร์ชิมไหมนะครับงับ
น่ะ
อร่อยไหมครับ
นุ่มๆอ่ะ
หันมาบอกอร่อยไหม
นุ่มๆนิ่มๆ
นุ่มๆนิ่มๆหอมไหม อร่อยไหม หวานไหม <laughs> พยักหน้าอย่างเดียวเพราะว่าตอนนี้อร่อยกินใหญ่เลย เดี๋ยวเราชิมเครื่องดื่มกันก่อนนะคะ
อร่อยค่ะ เดี๋ยวเพิ่ง ขอโทษครับ
เข้มข้นหวานมันสไตล์คาปู นี้ช็อกโกแลตมิ้นท์
แม่
อร่อยค่ะ เข้มข้นกินขนมก่อนนะ มาเลยครับ
แม่จะกินอะไรแล้วไป
เอาเธอเนี่ยไม่รอเลยเนี่ยป๊าป๊าถ่าย นี่ โอ้โหสีแดงสวยเลย สีแดงสวยมาก
สีแดง เอาเข้ามาไว้ตรงกลาง
หอม มันกลิ่นไอศครีมตามไปด้วยนะงับ น้องเจอหันน้องเจอหันดิ
ภาพของการชอบอร่อย
มันเป็นชูด้วย
อัน
เดี๋ยวมันต้องกินคู่กัน นี่ครับ นี่ครีมนี่ด้วยใส่นี่ด้วย นี่
สำตัง
นี่ครับ ชูให้คุณผู้ชมดูนี่ครับ ครบทุกอย่างแล้วนะครับ
นะคะครบทุกอย่างแล้วนะครับ
เงียบ
อร่อย
เอาเร็ว อ่ะปั๊บ เร็วๆเนี่ยถ่ายอยู่เร็วๆ หันหน้ามาโอ้โห อร่อยเลอะเทอะมาก อิ่มแล้วค่ะ ขนมอร่อย เครื่องดื่มอร่อยมากเลยค่ะ บรรยากาศก็สวยมากเลย ที่นี่นะคะ ด้วยความที่ว่าสถานที่เขาสวยๆนะคะ คนที่จะมาถ่ายโฆษณาหรือถ่ายรีวิวอะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องติดต่อโดยตรงนะคะ แต่ของเราเรามาถ่าย ทานอาหาร ก็โอเค ได้ไม่เป็นไรค่ะ ร้านนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่เราแนะนำค่ะ บรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อยของหวานอร่อยนะคะ วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวกลับไปก่อนแล้วค่ะ ยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้กับช่อง Design Family ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้พาไปเที่ยวอีกค่ะ ว่าจะไปที่ไหนก็ตามพวกเรามานะ วันนี้กลับไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย